สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดขนมไทย 2 ตัวล่างเต็งเน้นๆ2สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักร้อยบวกหลักหมื่นบวกหลักแสนบวก10บนบวก10ล่าง2ครั้งและบวก5คงที่ค่ะ สูตรที่2ค่ะจะเป็นหลักพันบวกกัน2ครั้งบวกหลักหมื่นบวกหลักแสนบวกหน่วยล่าง3ครั้งและบวก2คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความยาวของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบอย่างทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เป็น2บวก4บวก9บวก4บวก9บวก9และบวก5คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น42ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข2ค่ะสูตรที่2ค่ะจะได้เป็น9บวก9บวก4บวก9บวก1บวก1บวก1และบวก2คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น36ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข6ค่ะและเลขเด็ด2ตัวล่างในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือ26ค่ะ ก็เป็นเลขเด็ด2ตัวล่างตามสูตรนะคะที่เข้าเต็มๆในงวดที่ผ่านมา26นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นรู้ก่อนออกในงวดที่1สิงหาคม 2568 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะก็จะได้เป็น3บวก4บวก2บวก3บวก2บวก2และบวก5คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น21ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข1ค่ะสูตรที่2ค่ะจะได้เป็น5บวก5บวก4บวก2บวก6บวก6บวก6และบวก2คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น36ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข6ค่ะและเลขเด็ด2ตัวล่างแนวทางเลขในงวดที่1สิงหาคม 2568เลขเด็ดที่เราคำนวณได้นั่นคือ16ค่ะแต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น61ค่ะตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรือสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดได้ให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเล่งเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย